กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของตีฆ้องร้องข่าวนะคะ ช่วงนี้หลายคนติดตามรอชมภารกิจของพี่ๆฮีโร่ค่ะพี่ลูกน้ำใช่
ใช่ค่ะฮาเรือโหดทั้งนั้นน้องตอยนะ
จริงๆค่ะ โดยเฉพาะภารกิจหลักๆของพี่ฮีโร่เลยนั่นก็คือการดับเพลิงนั่นเองนะคะไม่เสียเวลาเราไปดูภารกิจแรกค่ะ
อืม ค่ะ
พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงบางกะปินะคะ ไประงับเหตุเพลิงไหม้เป็นอาคารบ้านเรือนของประชาชนค่ะ จุดนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่
ค่ะ
338/207 ค่ะ หมู่บ้านกลางเมือง 4 ซอยลาดพร้าว
อืม
80 นะคะ ถนนลาดพร้าวแขวงและเขตวังทองหลางนั่นเองค่ะ โอ้โห ควันมาเต็มเลยเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นค่ะ
ค่ะ
ต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณของชั้น 2 แล้วเพลิงก็ไปลุกไหม้เสื้อผ้าที่นอน ฝ้าเพดานประตูนะคะ กินเสียหายที่เพลิงไหม้นั้นประมาณ 12 ตารางเมตรด้วยกันค่ะ รถดับเพลิงนะคะ ใช้น้ำดับเพลิงจนสงบ สันนิษฐานเบื้องต้นค่ะบอกว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ น่าจะเกิดมาจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร ที่เต้ารับไฟฟ้าติดผนังนั่นเอง โชคดีค่ะพี่ลูกน้ำที่เกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของดับเพลิงบางกะปินั่นเองค่ะ
ค่ะ อา โอ้
จะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้โซฟาในห้องนอนโอ้โหเสียหายหมดเลย
ค่ะ น่ากลัวนะอืม ใช่ค่ะนะคะเนาะก็ยังโชคดีนะคะในความโชคร้ายแต่ว่า
นะ ค่ะ
เหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรอีกแล้วแล้วก็เกิดในบริเวณที่เราเห็นทุกวันใช้ทุกวันด้วยนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์เนาะบางทีคือเราเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน
ใช่จริงๆถึงบอกว่าตรวจสอบนิดนึงอุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านต่างๆบางทีมันเกิดการลัดวงจรขึ้นได้ตรวจสอบว่ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมจะใช้งานหรือไม่
นะคะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่เลยนะคะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยกำลังฮอตฮิตเลยเขาก็มีคำเตือนออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งก็มีเหตุการณ์
ค่ะ อืม
<laughs> ไฟดับนะคะ แต่ว่าดับบริเวณแบบวงไม่กว้างนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามีช่างทำผมเอาที่ชาร์จแบตปลอมไปชาร์จ
โอ้โฮ
แล้วก็ปึ้ม
อันนี้อันตรายนะ
นะคะคือได้ยินเสียงระเบิดเบาๆเลย
จริงๆค่ะ
แล้วไฟก็ดับทั้งซอยเลยอะไรทีนี้ คืออาจจะดับบริเวณแค่จุด
แค่นั้นอืม
หนึ่งยังโชคดีที่ไม่มีใครโดนไฟดูดหรือเป็นอันตรายนะคะ
ใช่
ทีนี้เหตุการณ์ที่คล้ายกันเนี่ยเกิดขึ้นแถวๆหัวหมากน้องตอย
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงหัวหมากนะคะ
ค่ะ
เข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนที่ลาดพร้าว 99 นะคะ แขวงคลองเจ้าคุณสิงห์เขตวังทองหลางนี่แหละค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ
ค่ะ
คือเขาขายเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
แล้วก็เปิดให้เช่าพักอาศัยด้วยนะคะ ต้นเพลิงเนี่ยเกิดที่ชั้น 5 ชั้นสูงเลยนะคะ แล้วเพลิงเนี่ยก็ลุกไหม้เสียหายหมดทั้งห้องกินความเสียหายไป
โอ้โฮ
20 ตารางเมตรนะคะ รถดับเพลิงของพี่ฮีโร่เนี่ยใช้น้ำทำการดับเพลิงจนสงบ
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุเบื้องต้น ที่อย่างที่บอกเลยนะคะตอนนี้เนี่ยมีคำเตือนออกมาเรื่อยๆคือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
อืม ค่ะ
แต่ยังดีว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นประชาชนและเจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงหัวหมากค่ะ
อืม โอ้โฮเห็นภาพเพลิงที่ลุกไหม้เมื่อสักครู่นี้น่ากลัวจริงๆมันเกิดเหตุบ่อยครั้งนะพี่ลูกน้ำเรื่องของที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เนี่ยจริงๆนะเริ่มแบบระแวงแล้ว
เนาะ น่ากลัวจากที่ชาร์จแบต ค่ะ นั่นสิ ใช่ค่ะ เราสองคนก็ชาร์จอยู่เริ่มร้อนๆหนาวๆนะคะ
ไม่จริงๆค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยจะบอกว่าชาร์จอยู่ตลอดเวลาบางทีพอมันเต็มแล้วก็อาจจะไม่ได้เอาออกอะไรแบบนี้หรือว่าบางคนไปเลือกซื้อที่เป็นอุปกรณ์อาจที่จะไม่ได้มีคุณภาพมากนัก
<laughs> อืม ค่ะ อืมอืม ใช่ค่ะ ค่ะ เออเออ นั่นเลย
มันก็จะส่งผลทำให้เกิดเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็ระเบิดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อืมอืมจริงจริงนะคะอืม
ดังนั้นอันตรายจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าใครจะชาร์จโทรศัพท์นี่ก็ตรวจสอบนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะไปดูภารกิจอีกหนึ่งภารกิจรองๆของพี่ฮีโร่กันบ้างค่ะพี่ฮีโร่ดับเพลิงถนนจันทร์ค่ะมาให้เราได้หวาดเสียวกันอีกแล้วค่ะพี่ลูกน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องงูเห่าค่ะจะบอกว่าเห่าฮ่องฮงก็ไม่ใช่นะฮ่องฮงคือหมาน้องงูเห่ามาเยือนค่ะที่บริเวณของซอยสาธุประดิษฐ์57นะคะพี่ฮีโร่ดับเพลิงถนนจันทร์ค่ะ
เออ อืม ค่ะ อืม
มีการร้องขอมาจากทางพี่น้องประชาชนสายด่วน199ค่ะโทรบอกพี่ฮีโร่ช่วยหน่อยเถอะค่ะงูเห่าตัวนี้มาเยือนบ้าน1เมตร50เซนติเมตรนะคะอยู่ที่หมู่บ้านปริยานนท์ค่ะเลขที่
ค่ะ เออเออ
819/97 ถนนสาธุประดิษฐ์57เขตยานนาวานั่นเองค่ะโอ้โห
ค่ะ นี่เลยดูจากภาพโอ้โห
พี่ๆเขาชิลนะคะดูแบบว่าจับแล้วแบบชิลมากไม่ไงเขามีทักษะความรู้ความสามารถค่ะ
ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิคะ เนาะ คือเห็นน้องเขาอาจจะแบบตัวไม่ใหญ่เท่าแบบงูหลามอะไรอย่างเงี้ย
หรืองูเหลือมอะไรแบบนี้นะ
เออแต่จริงๆโอ้โหพละกำลังมหาศาลที่สำคัญงูเห่ามีพิษ
ค่ะ ใช่โอ้โฮอันตรายใช่ค่ะแต่ว่าเห็นพี่ๆเขาจับแบบนี้เราไม่แบบโอ้โฮไม่สามารถจะไปจับแบบนี้ได้นะคะเนื่องจากว่าพี่ๆเขามีความรู้ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเจองู
อันตรายมาก นะคะ ใช่ค่ะ ใช่เลย อืม
แบบในบ้านแบบนี้ก็กริ๊งกร๊างหาพี่ฮีโร่ดีกว่า
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยคืออย่าไปตีด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกมันเป็นบาปเนาะคือน้อง่งูเขาก็จริงๆถ้าใครไม่ไปทำอะไรเขาเขาก็ไม่อยากไปทำอันตรายใครนะคะเรียกพี่ฮีโร่ดีกว่าเพราะพี่เขาจับปุ๊บเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะไปดูอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่มาบ่อยๆนะคะช่วงหลังๆไม่ค่อยจะมาวันที่1กับวันที่16 เลยนะคะแต่ก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม มาหาเราบ่อยๆนะเออ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยไปเข้าบ้านคนอีกแล้วน้องตัวเงินตัวทองไปเข้าบ้านคนแถวแถวรามอินทรานะคะแขวงท่าแร้งเขตบางเขนนะคะความยาวของน้องค่ะ
ค่ะ
1.8 เมตรคือ้เข้าบ้านใครก็มีหวาดเสียวเพราะน้องเขากัดได้นะ
โอ ค่ะใช
แล้วก็คือแบบดุอยู่เหมือนกันนะคะ
่ ค่ะ
ทีนี้ประชาชนเจ้าของบ้านก็เลยโทรไปให้พี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงบางเขนมาจับให้หน่อยพี่ฮีโร่ก็มาพร้อมกับไม้เซลฟี่นะคะเป็นอุปกรณ์ในการจับน้องก็จับได้โดยละม่อมปลอดภัยค่ะ
ไม้เซลฟีแบบนี้ โอ้โฮ ค่ะตัวใหญ่เหมือนกันนะพี่ลูกน้ำ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสังเกตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่บ้านหลังนี้มีหมาด้วย
โอ้ โอ
เมื่อกี้แอบเห็น
้ ค่ะ
นะน่ากลัวจริงๆ
นั่นน่ะสิ
นะโอ้โฮ
ไม่รู้ใครจะชนะเลยนะถ้าเขาสู้กันนะคะ
เออนะคะนั่นแหละดังนั้นถ้าเกิดว่ามาแบบนี้มาเยือนแบบนี้ก็กริ๊งกร๊างหาพี่ฮีโร่แล้วกันโทรแจ้งเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเราบางทีเราก็ไม่สามารถจะไปยุ่งกับน้องเขาได้เหมือนกันแหละ
อืม ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
อะไปดูอีกหนึ่งภารกิจค่ะพี่ลูกน้ำต้องบอกว่าเข้ากับช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะคะ
ค่ะ อืม
อันตรายใครที่จอดรถไว้ตามต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยป้ายโฆษณา
ค่ะ โอ้
โอ้โห ลมมาฝนตกก็จะเจอกรณีแบบนี้ค่ะพี่ลูกน้ำ
ค่ะ โอ้โหเสียดายรถมากเลยอะ
โอ้โห แล้วต้นไม้ใหญ่มาก
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
นะคะจุดนี้เป็นพี่ๆฮีโร่ดับเพลิงบางขุนนนท์ค่ะมีการร้องขอเข้ามานะคะผ่านทางสายด่วนเนี่ยแหละค่ะบอกพี่ฮีโร่ช่วยหน่อยค่ะมันมีต้นไม้เนี่ยที่มาหักโค่นแล้วก็ล้มมาทับเนี่ยนะคะพี่ๆเขาก็เลยต้องไปช่วยพี่น้องประชาชนค่ะตัดทอนต้นไม้แล้วก็ไปเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่มันล้มทับบ้านเรือนบ้านพักแล้วก็รถยนต์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะภายในวัดอมรินทรารามวรวิหารถนนอรุณอมรินทร์ค่ะเขตบางกอกน้อยนะคะนั่นก็เลยทำให้เบาใจได้นะเพราะว่าพอมาเคลื่อนย้ายออกไปแบบนี้ตัดต้นไม้ไปด้วยก็อุ่นใจแหละพี่ลูกน้ำ
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ เนาะนะคะหวังว่ารถจะไม่เป็นไรมากนะคะโอ
ค่ะคาดหวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าดูแล้วต้นไม้ใหญ่มาก
้ นั่นน่ะสิคะ
อันนี้คือแบบโอ้โหเหมือนตัดกันมาแบบถอนรากถอนโคนเลยไหมคะอันนี้มันล้มทับบ้านพักของคนงานด้วยนะ
โอ้โห นะคะคือเนาะใครจะไปคิดเนาะกิ่งไม้สวยงามคือตกลงมาทีเนี่ย่ก็สร้างความเสียหาย
ใช ค่ะ
ระดับหนึ่งเลยนะคะค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นภารกิจของพี่ฮีโร่นะคะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงคือช่วงวันที่
ค่ะ
26 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เกิดหลายเหตุเหมือนกันน้องตอยเราจะไปไล่ดูนะคะว่าพี่ฮีโร่เนี่ยไปช่วยเหลือแล้วก็ไปแก้ไขสถานการณ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูภาพจากชาร์ตนี้เลยนะคะเริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะเพลิงไหม้นะคะเพลิงไหม้หญ้าและขยะนี่มีด้วยกัน1รายช่วงนี้จะน้อยหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภัยจากสารเคมีวัตถุอันตราย1รายด้วยกันจับงูน้องตอย116ตัว
โอ้โห
เยอะมาก
แค่วันเดียว
ใช่ค่ะนี่คือตัวเลขวันเดียวพี่ฮีโร่เนี่ยคือจะไม่ให้เชี่ยวชาญได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
มีเพื่อนให้จับเยอะมากเลยคือตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วไงคุยกันเข้าใจ
นั่นน่ะสิ นะ
นะคะแล้วก็จับตัวเงินตัวทองไป15รายกำจัดรังต่อให้8รายกำจัดรังผึ้งไป4รายช่วยน้องแมว5ช่วยน้องหมา2ช่วยสัตว์อื่นๆอีก1แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นตัวอะไรนะคะนอกนั้นก็เป็นอย่างที่น้องตอยเล่าให้ฟังต้นไม้ล้ม1แล้วก็ไปพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ให้1อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะคะ
ค่ะ นะ ทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะต้องบอกนะคะว่าพี่ฮีโร่เรานี่มีความสามารถแบบเหลือล้ำจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆค่ะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆฮีโร่นะคะทุกๆสถานีดับเพลิงด้วย
ค่ะนะคะต้องขอบพระคุณด้วยใจเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่เดียวก่อนไหมคะพี่ลูกน้ำช่วงหน้าค่ะมีเสื้อผ้าไหมคะ
ดีค่ะตอย เสื้อผ้าโอนรู้สึกว่ามีแต่ว่าอยากจะได้แบบ
อยากจะได้ใหม่ไหมคะ
ไปแลกอยากได้ใหม่
อยากได้ใหม่ดังนั้นเรามีกิจกรรมดีๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเขาบอกว่าเสื้อผ้าที่พี่ลูกน้ำไม่ต้องการใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เอามาแลกเป็นไข่ได้ด้วยนะ
เอาเสื้อผีไปแลกกันค่ะ
เสร็จแล้วก็เราให้พีเอาไข่นั้นมาทำไข่เจียวให้เราทานดีไหมคะ
ดีค่ะไม่ให้พีกินด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามรายละเอียดโครงการดีๆนี้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ